อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปของโลกกำปั้นโดยนายสังเวียน
เห็นได้ชัดเลยก็เพราะว่าเบอร์บิกนั้นเป็นมวยที่ทนทรหดครับไม่เคยแพ้น็อกใครแต่มาโดนหมัดของไทสันในยกที่2เนี่ยโอ้โหกลิ้งเป็นลูกขนุนครับล้มจากด้านซ้ายลุกขึ้นมากลิ้งหัวขมำไปทางด้านขวาของพื้นเวทีโอ้โหเป็นภาพที่วงการมวยในตอนนั้นเห็นแล้วต้องทึ่งนี่เป็นการจุติของยอดมวยคนใหม่ของวงการมวยโลก กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับนายสังเวียนหมัดตรงถ้าพูดถึงเรื่องราวของนักมวยระดับโลกแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆหลายๆท่านใครๆก็คงรู้จักดีครับมฤตยูดำ Mike Tyson ครั้งหนึ่งครับพูดไปแล้วจะหาว่าคุยให้แฟนๆคุณผู้ชมหมั่นไส้ปีพุทธศักราช 2561 ครับ Mike Tyson เดินทางมาเมืองไทยมาไม่มาเปล่ายังมาชวนนายสังเวียนครับเชื้อเชิญให้ไปร่วมทานดินเนอร์ด้วยกันโอ้โหค่าบัตรวันนั้นเนี่ยราคาเป็นแสนบาทครับไทสันเนี่ยเรียกว่าเป็นเด็กอนาถาครับชีวิตของเขาเนี่ยเป็นเด็กข้างถนนเลยทีเดียวนะครับในย่านบรุกลินของสหรัฐนะครับเกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนปีคริสตศักราช 1966 นะครับช่วงวัยเยาว์เนี่ยก็บอกว่าเป็นคนที่รักสัตว์เคยเลี้ยงนกพิราบรักนกพิราบมากเขาว่ากันว่าวันหนึ่งมีคนไปทำร้ายนกพิราบของแกเนี่ยครับก็เลยมีความก้าวร้าวดุดันเค้นชีวิตจิตใต้สำนึกอันเหี้ยมโหดออกมาวันหนึ่งครับมีผู้เฒ่าแกมีชื่อว่าคัสดีอามาโตเป็นคนที่เห็นไทสันแล้วก็เก็บมาจากข้างถนนพร้อมทั้งถ่ายทอดวิชาการชกมวยสากลอาชีพนะครับไทสันหลังจากมาอยู่กับคัสดีอามาโตนะครับก็เริ่มชกมวยแล้วตั้งแต่นั้นมาชีวิตก็เริ่มเข้าสู่หนทางของความรุ่งโรจน์ไทสันนั้นมีส่วนสูง 178 เซนหรือว่าสูง 5 ฟุต 10 นิ้วครับก็ถือว่าถ้าเปรียบกับนักมวยทั่วไปรุ่นเฮฟวีเวทแล้วเนี่ยถือว่าเขาเป็นนักมวยที่เสียเปรียบคู่ต่อสู้แทบจะทุกรายเลยทีเดียวแต่สิ่งที่ชดเชยในความด้อยของเขาเนี่ยนั่นคือพลังกำปั้นอันหนักหน่วง ทั้งซ้ายและขวาไทสันนั้นชกมวยสากลสมัครเล่นครับอายุ 16 ปีแล้วก็ยังมีผลงานได้แชมป์โอลิมปิกจูเนียร์นะครับของอเมริกัน 2 สมัยในปีคริสตศักราช 1081 ถึง 1082 ก่อนที่เขาจะ turn pro เมื่อวัยได้ 18 ปีมีสถิติโลกครับช่วงที่ต่อยสมัครเล่นเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มน็อกเร็วด้วยเวลา 8 วินาทีอีกด้วย คว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทครับครั้งแรกคว้าแชมป์ WBC ด้วยการชนะน็อกเทเวอร์เบอร์บิกในปี 1986 ทำสถิติแชมป์โลกอายุน้อยที่สุดด้วยวัย 20 ปี 4 เดือน ลบสถิติเดิมของฟลอยด์แพทเทอร์สันซึ่งทำไว้ 20 ปี 10 เดือน ตอนนั้นเนี่ยต่อยกับเทรเวอร์เบอร์บิกครับเห็นได้ชัดเลยก็เพราะว่าเบอร์บิกนั้นเป็นมวยที่ทนทรหดครับไม่เคยแพ้น็อกใครแต่มาโดนหมัดของไทสันในยกที่2เนี่ยโอ้โหกลิ้งเป็นลูกขนุนครับล้มจากด้านซ้ายลุกขึ้นมากลิ้งหัวขมำไปทางด้านขวาของพื้นเวทีโอ้โหเป็นภาพที่วงการมวยในตอนนั้นเห็นแล้วต้องทึ่งนี่เป็นการจุติของยอดมวยคนใหม่ของวงการมวยโลกในเวลาต่อมาครับน่าเสียดายครับตอนที่เขาเป็นแชมป์โลกนั้นน่ะคัสเดียอามาโตนะครับตาเฒ่าผู้ปลุกปั้นแกมาเนี่ยไม่ทันได้เห็นความสำเร็จของลูกบุญธรรมของเขาคนนี้คัสเดียอามาโตนั้นเสียชีวิตไปก่อนในเวลาต่อมาเนี่ยเอาชนะเจมส์สมิธคว้าแชมป์ WBA เอาชนะโทนี่ครักเกอร์คว้าแชมป์ IBF กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท3สถาบันชีวิตของเขาโด่งดังอย่างสุดๆครับแต่งงานกับภรรยาที่เป็นดาราก็คือโรบินกิฟเวนในปี 1988 แต่ชีวิตเหมือนเล่นตลกเขาโดนทั้งภรรยาทั้งแม่ยายนะครับปอกลอกหลายๆอย่างก่อนที่ชีวิตสมรสของเขานั้นร้าวฉานทั้งคู่ก็ต้องแยกทางกันในเวลาต่อมาพอแยกทางกับภรรยาแล้วเนี่ยชีวิตของเขาก็ไปอยู่ภายใต้การดูแลของโปรโมเตอร์ใหญ่ครับอภิมหาโปรโมเตอร์นั่นก็คือดอนคิงสถิติของ Mike Tyson เนี่ยโด่งดังพุ่งเร็วพุ่งแรงด้วยการชนะรวด 37 ไฟต์ก่อนที่จะไปดวงแตกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1990 ครั้งนั้นผู้ท้าชิงของเขาครับเจมส์บัสเตอร์ดักลาสแล้วการชกครั้งนั้นก็ไปย้ายเวทีครับจากที่อเมริกาไปชกเปิดตัวกันที่โตเกียวต้องบอกว่า Mike Tyson นั้นทำตัวเหลวแหลกครับมั่วอยู่แต่สุภาพสตรีเพศตรงข้ามเนี่ยครับบ้าผู้หญิงและเมื่อการชกมาถึงนะครับในช่วงต้นๆนั้นไทสันก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีอยู่แต่เมื่อชกมากยกมากยกไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไม่สามารถที่จะเผด็จศึกกำราบบัสเตอร์ดักกลาสลงได้นะครับพอการชกยืดเยื้อไปถึงยกที่ 10เนี่ยและสุดท้ายตัวเองก็หมดแรงโดนหมัดสวนของบัสเตอร์ดักกลาสถึงกับหงายผลึ่งลงไปพ่ายน็อกให้กรรมการนับ 10 หมดสภาพ แพ้อย่างพลิกล็อกแล้วก็ถือเป็นไฟพลิกล็อกแห่งปีของนิตยสารเดอะริงในปี 1990 ปีนั้นเลยทีเดียวหลังจากเสียแชมป์3สถาบันแล้วในเวลาต่อมาครับเขาก็มีเรื่องมีข่าวฉาวไปโดนคดีขึ้นโรงขึ้นศาลจากคดีข่มขืน นางงามประกวดผิวดำของสหรัฐครับนั่นก็คือเดซิรีวอชิงตันทำให้เขาต้องติดคุกครับต้องโทษจำคุกถึง6ปีแม้ว่าจริงๆแล้วจะติดคุกเพียงแค่3ปีแล้วก็พ้นโทษระหว่างที่จำคุกอยู่นั้นไทสันก็เลยเปลี่ยนจากการนับถือศาสนาคริสต์มาเป็นนับถือศาสนาอิสลามแทนจนถึงปัจจุบันหลังจากออกจากคุกครับเขาเรียกฟอร์มคืนด้วยการทุบแฟรงค์บูโน่ครับยักษ์ดำของอังกฤษจากแดนผู้ดีเอาชนะน็อกแฟรงค์บูโน่คว้าแชมป์ WBC กลับมาแล้วก็เอาชนะน็อกบรูซเซดอลคว้าแชมป์ WBA เรียกศรัทธากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในปี 1996 ครับ หลังจากเขาพบกับอีเวนเดอร์โฮลิฟิลด์นะครับ แล้วก็พ่ายแบบพลิกล็อกอีกครั้งหนึ่ง มีการแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งในปีต่อมา ปี 1997 Mike Tyson ก็สร้างเรื่องฮือฮาซึ่งเป็นเรื่องอื้อฉาววงการมวยโลกนั่นคือในการแก้มือกับโฮลิฟิลด์ครั้งนี้นั้น เมื่อเจ้าตัวทำอะไรโฮลิฟิลด์คู่ต่อสู้คู่ปรับเก่าไม่ได้ ก็ไปงับหูของอีเวนเดอร์โฮลิฟิลด์เข้าแบบจงใจ จนกระทั่งเจ้าตัวนั้นถูกจับแพ้ฟาวไปในยกที่ 3 ไทสันหลังจากแพ้ฟาวครั้งนั้นเนี่ยเขาก็โดนปรับถึง 3 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยนะครับ แล้วก็โดนแบนชีวิตนั้นตกต่ำไปเลยทีเดียว ตลอดช่วงปี 1999 ก็มีคดีทะเลาะวิวาทกับเด็กวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันจนทำให้เขาต้องติดคุกอีกครั้งหนึ่ง เป็นเวลาถึง 9 เดือน เมื่อกลับขึ้นสังเวียนอีกครั้งหนึ่งไปชิงแชมป์โลกในปี 2002 กับเลน็อกซ์ ลูอิสนะครับแชมป์ 3 สถาบัน เขาก็ต้องเสียทีอีกครั้งด้วยการแพ้น็อกหมดสภาพในยกที่ 8 ใน 4 ปีต่อมาปี 2006 พยายามจะคืนฟอร์มอีกครั้งหนึ่งเขาก็กลับแพ้กับมวยธรรมดาอย่างเควินแม็กไบรด์ในยกที่ 6 ทำให้เขาต้องแขวนนวมยาวไปเลยนับตั้งแต่นั้น ทิ้งสถิติการชกไว้ด้วยการชนะ 50 น็อก 44 ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ 6 ครั้ง ชีวิตครอบครัวของ Iron Mike เนี่ยผ่านการแต่งงานมามีภรรยาทั้งหมด 3 คน มีลูก 8 คน ภรรยาคนแรกก็คือโรบินกิฟเวนซึ่งเป็น ดารานั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแสบเลยทีเดียว เขามีภรรยาคนที่ 2 คือโมนิก้าเทอร์เนอร์ครับ แล้วก็ในช่วงที่มีภรรยาคนที่ 2 ในเวลาต่อมาเนี่ยก็ต้องพบกับเรื่องราวน่าเศร้าเมื่อต้องสูญเสียลูกสาวคนเล็กจากอุบัติเหตุ จนกระทั่งต้องหย่าร้างกับภรรยา แล้วก็มาแต่งงานกับภรรยาคนปัจจุบันก็คือกิกี้ลาคิยาเขาเคยให้สัมภาษณ์ในงานทอล์กโชว์เวลาต่อมาครับบอกว่าช่วงที่เขาแต่งงานกับภรรยาคนแรกนั้นนะครับก็คือโรบินกิฟเวนนั้นน่ะเคยโดนสวมเขาจากดาราคนดังนั่นก็คือแบรดพิตต์นี่พูดออกทอล์กโชว์เลยนะครับ แล้วก็ชีวิตที่ตกต่ำมากมายถึงขนาดที่โดนดอนคิงปอกลอกจนหมดตัวครับ ต้องเสียเงินถึง 500 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวทำเงินจากการชกมวยเนี่ยประมาณไม่น้อยกว่า 400 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยต้องเรียกว่าแทบล้มละลายไปในพริบตา ชีวิตเนี่ยตกต่ำถึงขนาดครั้งหนึ่งเขาเคยเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเคยคิดจะขโมยอาหารกระป๋อง แต่ก็โดนภรรยาครับกิกี้ลาคิยาเตือนสติเอาไว้นะครับด้วยการตวาดแล้วดุให้เอาของไปคืน เธอบอกว่าอย่าทำให้ชีวิตนั้นมันต้องตกต่ำและน่าอับอายไปมากกว่านี้อีกเลยนะครับและในเวลาต่อมาครับหลังจากเปลี่ยนผู้จัดการคนใหม่เป็นเชอรี่ฟิงเกลครับตัวของไทสันเองนะครับมีการลงทุนจ้างบริษัทประเมินดูแลทรัพย์สินตัวเองนะครับในปี 2018 มีการทำไร่กัญชากว้านซื้อที่ดินเบื้องต้นเนี่ยลงทุน 100 ไร่นะครับที่แคลิฟอร์เนียนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สร้างทรัพย์สินมูลค่า มากกว่า 3 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับในเบื้องต้น จนปัจจุบันนั้นพูดเลยว่า Mike Tyson นั้นกลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเป็นชีวิตเส้นทางของเขาที่มีขึ้นสุดลงสุดของยอดมวยผู้เป็นตำนานของโลกที่มีชื่อว่า Iron Mike มฤตยูดำ Mike Tyson พบกับเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปครับโลกกำปั้นโดยนายสังเวียน สำหรับวันนี้ขอบคุณทีมงานครับ คัลเลอร์ วัน Official ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและกดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ